สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีก ฝั่งทางนี้นะพ่อ เพราะยังไม่หาเนาะ เดี๋ยวไปกันจ้านะคะ เดี๋ยวไปลุยกันต่อ นี่นะคะ เราก็ได้เต็มตะกร้าแล้วนะคะ ให้พ่อนิ่มตัดเอา เดี๋ยวเราก็จะเอากระสอบนะคะ ไปหาฝั่งทางด้านนี้ค่ะ ยังไม่ได้หาเลยนะคะ เมื่อกี้นี่ไปฝั่งทางด้านหลังพ่อนิ่มนะคะ ไปเลาะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งไอ้ขาวนี่แหละ ขาว โอ้ย ดูพี่หวายนะพ่อ เงียบกริบเลย ปวดขา นี่นะคะ ก็จะเทใส่ เขาเอิ้นว่าถุงกระพายบ่พ่อ <laughs> ถุงเป้งบ่ <laughs> ย่ามนะคะ FC เอาไอ้นั่นนะพ่อ เอาตะกร้านะคะ ไปใส่ปากกระเป๋าแล้วก็เทบึ้มๆ ใส่เลย ทำเป็นอยู่บ่ มันค่อยทำให้นี่ พอสิเทให้ มา ไม่ล้นบ่ ไม่กล้าหล่นเนาะ เสียบ เสียบ นี่ เดี๋ยวเราก็ได้ตะกร้าหาต่อ นี่ค่ะ หาต่อ ไปกันต่อนะคะ นี่นะคะ ล้างหน้าน้ำใสมากเลยค่ะ FC นะคะนี่ โอ้ พ่อนิ่มกินที่นี่เหรอ โอ้ กินน้ำไปเรียบร้อย เย็นมากเลยค่ะ โอ้ย ไปฝั่งนี้นะคะ คราวนี้ก็จะไปฝั่งนี้แหละ ดีนะที่ยังเห็น เริ่มเห็นแดดสักพักสักหน่อยนะพ่อ
แล้วนี่มืดมาอีกแล้ว
ใช่ ไปกันต่อจ้า ค่ะ FC เดี๋ยวเราก็มาเห็นแบบน้ำตกสวยมากนะคะ ว่าไงขาว โอ้ นู่นค่ะพ่อนิ่มนะ FC นู่นหาอยู่ด้านบนนู่น นี่จะเป็นป่าหน่อไร่ทั้งหมดนะคะ ทุกคน โอ้ กว้างมากเลยค่ะ นี่มาเจอน้ำตกสวยๆ แล้วนะคะ โอ้ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ FC ดู งามมากค่ะ เขามาหาปูก็ประมาณแถวนี้ค่ะ หาก้านตอนกลางคืนนะคะ ขึ้นไปถึงนู่นนะคะน้ำตกก็ สวยมาก นี่ค่ะน้ำ ไหลแบบใสมากเลยค่ะ สวยจริงๆนะคะไปหลายๆที่ก็จะมีแบบนี้แหละค่ะ ก็จะมีหินมีน้ำมีปูนะคะธรรมชาติที่สวยๆค่ะ เราก็จะ เอาหาบนี้วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราจะไปหาตรงนี้นะคะนี่ พ่อไม่รู้เรื่องว่าฝนตกเลยเนาะ เข้าป่านอนไล่แล้วแบบฝนนะคะมันก็ไม่ได้ทะลุเข้าไปในกอด้วย
ขาวกลับแต่ว่า
ไม่เห็นนะไอ้ขาว นี่ค่ะเราก็จะหาป่านี้ค่ะ FC ประมาณ1ตะกร้าเดี๋ยวเราก็กลับกันนะคะไปกันจ้า โอ้ FC หน่อไม้นะคะนี่ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ FC ดูนะ แต่เราก็ไม่ได้เอาหรอกนะคะแต่จะให้ดูว่าทำไมมันเยอะขนาดนี้นะคะนี่ อันนี้น้ำซัดมาใช่ไหมพี่นี่
น้ำพัดมา น้ำพัดใบตองขยะ
นี่นะคะเอาเขี่ยดูสิ1 หน่อ2 หน่ออันนี้ดำนะคะนี่ FC ให้ดูนี่ ป๊าดบอกขี้แพะ ลายกระดอกกระเดียเนาะพ่อก้อนนี้น่าจะประมาณสัก20 ห่อ20 หน่อได้นะคะนี่
นี่
โอ้ยลายขนาด ไปบัดนี้เราไปหาทางใน อันนี้นะคะ FC หน่อไม้ โคตรงาม FC เอ้ยนี่ หน่ออวบๆนะคะแต่ว่าสูงนะคะแต่สวยมากก็เลยเอา ไปต้มกินค่ะ FC เห็นแล้วก็ เสียดาย โอ้โหนะคะนี่ แบบแมงนี่แหละมันจะได้หอม นี่ ตัดเอาใส่ตะกร้า
แมง
แมงทั้งหมดเลยบ่โอ้เอาเลยพี่ มันต้มจืดแล้วไอ้แมงนี่น่ะเราไปกิน ลูกชายก็จะบอกว่า พากินแต่หน่อไร่
เดี๋ยวซื้อหมูอยู่มันก็
มีดก็จะมดคมหรือเปล่าพ่อ โอ้มีแต่หน่อสวยๆ นี่ดูมันใหญ่
ด้วง
ต้มแบบไม่เอาไอ้นี่มันออกก็ได้นะพอตั้งขึ้นแม่นบ่
ตั้ง
ตั้งเอาทั้งหน่อแบบนี้เลยบางคน
ก็เรียงว่าแบบนี้
ใช่ อันนี้เดี๋ยวแม่จะหักให้ โอ้ยสวยมากเลย
ไม่มีคายด้วยนะ
อวบอวบนิดนิดนะพ่อถึงคายก็ นี่ ไปต่อ
ไป
โหแบบนี้เยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่ หน่อดำๆขนๆมันจะอ่อนมากนะคะข้างในถ้าเราปอกออกแล้วสวย มีอยู่ค่ะ นี่ หน่อไล่ค่ะ FC นี่โอ้ย หน่อนี้ด้วยค่ะนี่จะบังนะคะนี่ แล้วก็จะมีหน่อใกล้ๆคุณแม่อีกนี่ ป๊าด เสียงหักแล้ว อ้วบเลยนะคะ นี่หน่อนางดินอันนี้ค่ะนะคะนี่ อันนี้เดี๋ยวรอให้พ่อมาก่อนที่จะสับนะคะ นี่ไงคะนี่ขาวๆนี่ นี่นะคะหนอนนางดิน FC ส่วนมากมันก็จะขึ้นสูงนะพ่อ
มันเริ่มขึ้นสูงหมดแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราก็หาไปนึ่งเอา นี่ ได้แล้วค่ะ นี่
ส่วนมากมันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะอันนี้อ่อนนะนี่ เอาเลยนะพ่อ
เอาเลยหักเลยเพราะ
อันนี้ด้วย
นู่น
โอ้โหอ้วนมากเลย เพิ่งขึ้นเลยนะนี่โอ้ ซับสะดอก หักเลย อ่ะเดี๋ยวเราตัดเอา นี่นะคะทุกคน อันนี้เราก็ ขุดนะคะนี่อันนี้มือเดียว FC เอ้ย นี่เดี๋ยวเราก็สับเอานะคะโอ้ เยอะนะคะเนี่ยกำลังขึ้นเลย เต็มอยู่นะคะหน่อไม้ ที่แบบสูงๆนะคะแล้วก็หน่อนางดินผสมกัน นี่นะคะเดี๋ยวเราก็คงจะสับเอาแถวนี้แหละก็คงจะกลับแล้วนะพ่อ
จ้ะ ขึ้นแล้ว
นี่นะคะ FC สำหรับคลิปนี้นะคะ
นี่ก็จะบ่ายแล้ว
ใช่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ